โลกหมุนให้เรามาใกล้กัน โลกหมุนให้เรามาใกล้คุณ เพราะโลกหมุนอยู่ทุกวัน เรื่องราวดีๆมีมากมาย พวกเรานั้นพร้อมจะแบ่งปัน Air Force Today.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับพบกันยามเช้าวันนี้ครับคุณผู้ชมผู้ฟังอยู่กับรายการ Air Force Today นะครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์นะครับที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 รายการที่นำเสนอข่าวและสาระความรู้เข้าถึงทุกเหตุการณ์ไปกับกองทัพอากาศเพราะโลกใบนี้อยู่ใกล้คุณครับวันนี้ผมนาวาอากาศเอกวีรชนนรานุชครับติดตามได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 8:30 น.ถึง 9 น.ผ่าน 4 แพลตฟอร์มครับช่องทางแรกเป็น Facebook ของกองทัพอากาศและช่องทางที่ 2 เป็นระบบ IPTV www.rtaf และก็เคเบิลทีวีกองทัพอากาศและก็ช่องทางสุดท้ายเป็นหน้าปัดคลื่นวิทยุนะครับทางเสียงในเครือข่ายของกองทัพอากาศทั่วประเทศถ้าในกรุงเทพและปริมณฑลก็คลื่น FM 102.5 เมกะเฮิรตซ์ครับวันนี้ครับผมมีเรื่องที่น่าสนใจที่จะนำมาเรียนให้คุณผู้ชมผู้ฟังได้เห็นภาพนะครับเพราะว่ากำลังที่จะมีการจัดงานใหญ่นะครับซึ่ง เปิดมีพิธีเปิดนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็คืองานกาชาดประจำปี 2565 ต้องบอกว่าการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ผ่านสถานการณ์โควิดมา 2 ปีนะครับอยากเชิญชวนให้ท่านไปเที่ยวกันแล้ววันนี้ครับผมไม่รอช้าเพราะว่ากองทัพอากาศก็เป็นหนึ่งในงานภาครัฐครับที่เข้าร่วมการจัดกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็ไปคว้ารางวัลนะครับรองชนะเลิศนะครับการประกวดร้านกาชาดประจำปีนี้มาสำเร็จด้วยครับนะต้องให้คนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยมาเล่าให้ฟังวันนี้ผมไม่รอช้าครับเรียนเชิญท่านรองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศครับท่านพลอากาศตรีประภาส สอนใจดีมาคุยให้ฟังครับสวัสดีครับพี่โกครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ปูครับ
ครับ ขอบคุณมากครับที่ตื่นในเช้ามาร่วมรายการ Air Force Today นะครับหายเหนื่อยยังครับ
หายเหนื่อยครับไม่รู้สึกเหนื่อยเลยเพราะว่ามันทำด้วยความสุขทำด้วยการสิ่งที่ เราทำเหมือนกับเป็นการให้กับสังคมเพราะว่า
ครับ
ต้องอย่าลืมว่างานกาชาดเนี่ยมันไม่ใช่เป็นงานที่ว่าไปเล่นสนุกเฮฮาอะไรต่างๆถ้าเราไปดูเบื้องหลังแล้วกาชาดเนี่ยมีทั่วโลกกาชาดเป็นเรื่องของการปกป้องชีวิตและสุขภาพของ
ครับ อืม
มนุษย์ไม่ว่าจะเป็นคือมีภัยพิบัติมีการต้องการบริจาคโลหิตต้องการที่ช่วยเหลือประชาชนในยามเดือดร้อนอะไรต่างๆเนี่ยกาชาดจะเป็นหน่วยต้นๆ
อืม
ถ้าดูประวัติดีๆผมจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับพี่น้องประชาชนครับกาชาดไม่ใช่ไปเล่นบิงโกสนุกสนานแต่เบื้องหลังเนี่ยมันย้อนไปตั้งแต่สมัยถ้าประเทศไทยก็ตอนช่วงความขัดแย้งระหว่างสยามกับฝรั่งเศสก็มีการตั้งสภาอุณาโลมขึ้นมาซึ่งเป็นเลสคอร์สสีแดงๆที่ปรากฏเนี่ยก็คือหน่วยที่เข้าไปแบบเป็นกลางจะไม่มีใครทำร้ายแต่จะไปช่วยเหลือประชาชนคนบาดเจ็บไม่เข้าข้างฝ่ายใดเลย
อืม ครับ อืม อืมคือไม่เลือกปฏิบัติ
แล้วก็สำคัญมากใช่อันนี้คือสำคัญมากเพราะฉะนั้นแต่การทำแบบนี้มันต้องมีเงินทุนมันต้องมีคนบริหารมันต้องมีคนที่เสียสละ
ครับ อืม ครับ
เขาเหล่านี้แหละครับที่จะดำเนินการครับ
จากสภาอุณาโลมแดงสู่สภากาชาดไทยที่เป็นหน่วยงานดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขพี่น้องคนไทยมาโดยตลอดนะครับ มีภาพนะครับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศครับเข้ารับพระราชทานนะครับใบประกาศรางวัลนะครับรองชนะเลิศนะครับการจัดร้านกาชาดประจำปีนี้นะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวกองทัพอากาศทุกคนด้วยนะครับแล้วก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านได้เข้าไปชมก่อนอื่นเลยนะครับอยากให้พี่โอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าการกาชาดปีนี้นะครับเขามีธีมการจัดงานยังไงครับแนวคิดฮะ
ครับครับ ครับก็ธีมในการจัดงานของกาชาดก็จะเชิญหน่วยงานภาครัฐเอกชนเข้ามาประมาณสักปีนี้ประมาณ
ครับ
90 หน่วยงาน และใช้ชื่อธีมว่า 9 ทศวรรษใต้ร่มพระบารมีสดุดีสภานายิกาสภากาชาดไทยนะครับ
อืม ครับอืม
ซึ่งสภานายิกาประชาชาติไทยคือสมเด็จ ถ้าเราเรียกก็สมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถนะครับพระพันปีหลวง
อืม อืม
ซึ่งท่านเป็นองค์อุปนายิกาของสภากาชาดไทย ปีนี้ก็จะเป็นพระองค์ท่าน
ครับ
90 พรรษาก็จะเป็นการแบบเฉลิม
ครับอืม
ให้เป็นสิ่งที่เป็น ประโยชน์แล้วก็เป็นกับสังคมที่จะจัดเพื่อพระองค์ท่านสำหรับกองทัพอากาศเนี่ยพอเรามีโจทย์ว่า
ครับ ครับ อืม
9 ทศวรรษใต้ร่มพระบารมีสดุดีสภานายิกาสภากาชาดไทยปุ๊บเนี่ยเราก็มาคิดกันน้องๆในกองทัพอากาศโดยที่เราไม่ได้ใช้
อืม
organizer เลยเป็น
อา
คนไทยข้าราชการไทย กรมช่างโยธาทหารอากาศกรมกิจการพลเรือนก็ร่วมกันออกแบบเราก็มองว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านนะครับ
อืม พระองค์ท่านอืมอืม
ก็เราก็มองว่าเรามีพระมหาธาตุ
ครับ
ที่ดอยอินทนนท์แหล่งท่องเที่ยวครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวของกองทัพอากาศอืม
องค์พ่อองค์แม่แล้วครบรอบ
ครับ
30 ปีพอดี
อ๋อพี่โกกำลังจะอธิบายให้เห็นภาพถึงความเชื่อมโยงความผูกพันระหว่างกองทัพอากาศพี่น้องคนไทยก็คือสถานที่ท่องเที่ยวของกองทัพอากาศนะครับพระมหาธาตุที่ดอยอินทนนท์นะครับเชื่อมโยงมาเป็นการจัดทีมงานนะครับเทศกาลของกองทัพอากาศปีนี้
ครับ ครับก็เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ
อืม อืม ครับอืม
เราก็เลยนำพระธาตุเนี่ยเชื่อมโยง 30 ปี ซึ่งพระองค์ท่าน เก็บพระมหาธาตุณพระเมธินีดลณพระพลภูมิสิริที่ดอยอินทนนท์เนี่ยนะครับก็มีสำหรับของพระองค์ท่านก็พระมหาธาตุณพระพลภูมิสิริ
อืม อ่า
ซึ่งมีความหมายว่าเป็นกำลังแห่งฟ้าเป็นสิริแห่งดินนะครับอันนี้ก็คืออยากจะเชิญชวนด้วยถ้าว่าใครว่างไปที่ดอยอินทนนท์
อืมอืมอืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าไปที่ดอยอินทนนท์แล้วไม่สะดวก
อืม
ไปที่สวนลุมพินีงานกาชาดเราจำลองสิ่งเหล่านั้นมาไว้ที่ทางเข้างานกาชาดของกองทัพอากาศ
โอ้ครับอืม
ก็จะย้อนไปบอกที่บอกว่าทำไมเราถึงได้รางวัลเพราะเราก็ตีโจทย์ว่าเอ๊ะ
อืม
พระมหาธาตุอยู่ที่ภาคเหนือ
อืม
มันมีสถาปัตยกรรมล้านนา
โอ้
มีอาคารแบบตะวันตก
อืมอืม
เราน้องๆก็เลยออกเป็นบอกว่าถ้างั้นก็เป็นล้านนาโคโลเนียน
โอ้โหนะครับอืม
ก็จะมีภาพเหมือนเมืองเหนือ
เดี๋ยวถ้าทีมงานมีภาพเดี๋ยวนำขึ้นภาพขึ้นมาโชว์ให้ดูเลยนะครับนี่ก็คือทีมงานของกองทัพอากาศอย่างที่ท่านรองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศนะครับในฐานะเลขาธิการนะครับนุการในการจัดงานในปีนี้เนี่ยนะฮะ
ครับครับ ครับ
นี่คือภาพบรรยากาศห้องนิทรรศการนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนอื่นเลยนะครับนี่ก็คือเป็นโทนสีที่เป็นวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านสีฟ้านะครับแล้วก็อย่างที่ท่าน
ครับ ใช่ครับของพระองค์ท่าน
บอกก็คือเป็นสไตล์ล้านนาโคโลเนียนนะครับเข้าไปในบรรยากาศเหมือนทางเหนือเลยเรียกว่าจำลองนะครับ
ครับ ครับ
ภาพที่อยู่บนดอยนนท์มาที่นี่
ครับ
นะครับทีนี้ถ้าเข้าไปชมนะครับในงานกาชาดเอาเริ่มตั้งแต่ทางเข้ากันเลยนะฮะแบ่งสัดส่วนแบ่งการจัดวางยังไงครับ
ครับ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับต้องมองภาพรวมก่อนว่ากาชาดทั้งหมดเลยนะครับอยู่จัดที่สวนลุมพินี
ครับอืม
สวนลุมพินีสามารถเดินทางไปได้ผมไม่แนะนำให้ใช้รถส่วนตัวไปนะครับอาจจะเข้าประตู
อืม
4 ประตู 2 ประตู 3แล้วก็เดินนิดเดียวก็จะเดินวนไปทุกร้านสำคัญหมดเพราะว่าเงินทุกบาทสตางค์
อืม ครับ
ที่เราใช้จ่ายในงานนั้นเนี่ยจะถูก
อืม นำขึ้นทูลเกล้าอืม
บริจาคให้กับนำขึ้นทุนเกล้าให้กับสภากาชาดไทย
อืม อืมอืมอืม
สำหรับกองทัพอากาศเนี่ยอยู่ในโซนเรียกว่าโซนความมั่นคง
ครับอืม
ถ้าง่ายที่สุดท่านลงประตู 3 แล้วเดินไปอีกประมาณสัก200
อืม
เมตรเลี้ยวซ้ายก็จะเห็นของกองทัพอากาศเป็นโทนสีฟ้า
อืม อ่า
ก็จะเป็นแบบด้านหน้าจะมีนกอินทรีอยู่2ตัวซึ่งแสดงเป็นเรื่องของ eagle กองทัพอากาศและมีใช่ครับเจ้าเวหา
เจ้าเวหา อ่า อ่า
แล้วก็ Bird Eye on the Sky แล้วก็จะมีเครื่องบินกิฟเพนเรือใหญ่ๆอยู่
เอา คือท่านไม่ต้องกลัวเลยว่าจะหาบูธกองทัพอากาศไม่ถูกเพราะว่าจะเห็นรูปอินทรีเด่นสง่าตรงทางเข้าด้านหน้าพร้อมกับเครื่องบินกริพเพนใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับ ใช่โซนเนี้ยด้านหน้าตามภาพเนี่ยเราเรียกว่าโซนประตูทางเข้าร้านนะครับ
ตามภาพเนี่ย โอ้โห
ซึ่งถ้าเกิดมองด้านขวาจะมีสะพานซึ่งที่ดอยอินทนนท์ของพระมหาธาตุก็จะมีภาพเช่นเดียวกันเนี่ยมีเครื่องบินกิฟเพนมีด้านหน้านะครับสวยงามถ่ายรูปได้นะครับ
ครับ โอ้ซุ้มประตูนี่สไตล์แบบล้านนาเลยนะฮะ
ล้านนาล้านนาครับเป็นเราเหลือว่าเป็นโซน A เลยครับเป็นโซนเริ่มแรก
คือหาไม่ยากนะเห็นชัด
ไม่ยากครับเดินผ่านก็อยากจะมีเขาอยากจะเข้าไปในร้านละนะครับพอเข้าปั๊บเดินตรงไปก็จะเป็นในส่วนของถ้ามองไปด้านขวาก็จะเป็นโซนเราเรียกว่าสมาคมแม่บ้านฐานอากาศ
อ่า อ่า อ๋อพี่ๆจากสมาคมแม่บ้านฐานอากาศก็ไปร่วมกิจกรรมด้วยนะฮะอืม
ใช่ใช่ ครับ มากันหมดวันหนึ่งประมาณ 40-50 คนครับมากันตั้งแต่
อืมมีอะไรบ้างครับในส่วนของร้านค้าสมาคม
10โมงเช้ายัน 4 โมงเย็น ในนั้นก็มีทั้งเริ่มของการเล่นเกมแล้วที่เราเรียกว่าขวัญใจชาวฟ้าสามารถจะซื้อบัตรแล้วก็ไปรับรางวัลนะครับ
อ่า อ่า
แล้วร้านด้านขวานี่สำคัญเป็นร้านที่ผมทราบมาว่ามีการจองสินค้าล่วงหน้าเพราะว่าสินค้าต่างๆมาจาก
<laughs>
ผู้ช่วยทูตทหารอากาศทั่วโลกก็จะส่งสินค้าดีๆมาแล้วก็
อืมอืม อืม
รวมทั้งผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมกับกองทัพอากาศก็จะบริจาคของดีๆทั้งนั้น
ก็คือจำหน่ายราคาย่อมเยาด้วย
ราคาย่อมเยาราคาย่อมเยาถูกกว่าท้องตลาดแน่นอน
อืม ก็เรียกว่าอ้าวเข้าไปทางเข้าซุ้มทางเข้าขวามือถ้าจะไปช้อปปิ้งก็ไปช้อปปิ้งที่นี่แล้วก็มี
ครับ ขวามือ ใช่ด้านหน้าจะมีแบบศิลปินมีน้องๆมาเชิญชวนมีให้เดินเล่นเกมใครจะไป
ใครจะไป เล่นเกมเสี่ยงโชคเห็นเมื่อวานนี้ผมได้ข่าวว่ารางวัลใหญ่ๆเนี่ยแตกออกหลายรางวัลเลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับมี
บางคนซื้อ4ใบนะพี่โกได้พัดลมได้จักรยานก็มีนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ้าวทีนี้
ก็เป็นแล้วแต่โชคแต่
นี่มาแล้วนะฮะนี่คือของรางวัลเหรอฮะโอ้มีทีวีด้วยเหรอฮะ
เนี่ยมีเป็นจักรยานใช่ครับ มีทีวีฮะมีทีวีมีจักรยาน
เออ อืม
แล้วก็มีของที่มีค่าหลายอย่างที่
โอ้โหเขาบอก4ใบ100 บาทเองพี่โก
ครับได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น
เออ นี่
<laughs> ไม่แพงไม่แพงครับนี่น้องๆก็จะเชิญชวนกันแบบนี้ครับ
เออพี่ โอ
ก็อยา
้
กจะเชิญชวนทั้งในส่วนของพี่น้องข้าราชการทหารอากาศครอบครัวพี่น้องประชาชนทั่วไปที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยรีบไปเลยนะครับ
อืม ครับนี่
อันนี้คือ onsite แต่เรามีออนไลน์อยู่ด้วยนะครับก็จะเป็นไปนี่ส่วนที่ 2ส่วนที่ 3นี่ผมขออนุญาตว่าเป็นเข้าไปปุ๊บด้านซ้ายมือจะเป็นเวทีเป็นภาพกองทัพอากาศเป็นร้านค้า
ส่วนที่สอง ส่วนที่สอง ครับ ส่วนที่สาม มอง อืม อืม
มีอาหารเลิศรสจากยอด
สุดยอดฝีมือ
กุ๊กของกองทัพอากาศกรมพลาธิการทหารอากาศ
นี่ผมต้องบอกอย่างนี้ครับผมไปชิมมาแล้วมันเป็นอาหารออกสไตล์เหนือด้วยพี่โก
สั่งซื้อได้ราคาถูก ใช่ใช่เพราะวันนี้ธีมเหนือหมด
มีข้าวทรงข้าวซอย
ครับครับ
ตีมเหนือเลยนะ
ครับ
นะครับแล้วก็มีเล่นเกม
ก็ด้านซ้ายก็จะมีใช่ครับมีเกมบิงโกมีดนตรีเพราะๆจากวงดุริยางค์ทหารอากาศเล่นเพลงแบบสมัยใหม่แล้วก็สนุกสนานผมนึกภาพอย่างนี้ว่าช่วงโควิดเราไม่มีโอกาสออกไปที่ไหนเลยแต่พอเดินผ่านร้านทหารอากาศแบบมีวงดนตรีวงใหญ่
อืม อืม ใช่ โอ้เสียงมาแต่ไกลเลยอะเออ
มีที่นั่งมีอาหารราคาถูกมีเครื่องดื่มเครื่องดื่มก็เป็นเครื่องดื่มสุขภาพนะครับน้ำมะนาวน้ำอัญชัน
เออ อืม ไม่มีขายแอลกอฮอล์อ่าอ่า
ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีแอลกอฮอล์ครับเพราะว่าเราถือว่ามาร่วมทำบุญกันและเงินทุกบาทที่จ่ายไปเนี่ย
เออ
ผลกำไรหรือว่าหักต้นทุนแล้วก็จะ
อืม อืม
ทูลเกล้าถวาย
อ่าครับ
อันนี้ขอให้ระลึกตรงนี้นี่คือโซนด้านซ้าย
ครับอ่า อ่า
สนุกสนานมากท่านนั่งเล่นบิงโกท่านเห็นเพลงเห็นภาพ background เป็นภารกิจกองทัพอากาศเห็น LED ที่มีกองทัพอากาศทำอะไรกันนะท่านก็จะได้รู้จักกองทัพอากาศ
ภารกิจนะก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่แบบกำลังสบายนะปลอดโปร่งนะครับนะเป็น
ใช่ใช่ ครับ
open air
นั่นเราเรียกโซนที่4 แต่พอโซน
อ่า
D นะ
อ่า
โซน A คือหน้าประตูโซน B โซน B คือร้านค้าสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ
สมาคมแม่บ้านอืม
นะครับโซน C เนี่ยสำคัญมากก็คือห้องแสดงนิทรรศการอยากจะเชิญชวนทุกท่านว่าท่านอยากจะรู้ว่าที่ผมพูดตอนต้นว่าสภากาชาดไทยเนี่ย
อืม อืม
กำเนิดมาประมาณ130กว่าปีแล้วแต่ว่ามันมีสากลด้วยเขามีภารกิจอะไรและใครเป็นคนดูแลนะครับพอเดินเข้าไปปั๊บเนี่ยเราก็จะจัดห้องเป็น4ห้องด้วยกันอยากจะเชิญชวน
ครับ อืม อืม เห็นบอกว่าชื่อห้องเนี่ยก็ไพเราะนะครับคล้องจองเอาห้องแรกก่อนชื่อห้องอะไรครับพี่
โอ้โห ห้องแรกคือห้องสดุดีสภานายิกา
อืมห้องแรกนี่
คือสดุดี
เล่าเรื่องอะไร
พระบรมราชินีพันปีหลวงก็อย่างเช่นเรื่องราวของท่านว่าท่าน สภากาชาดไทยเนี่ยจากสภาอุณาโลมนะครับในปี
อืม อืม
2436เนี่ยมาจนกระทั่งถึงสภากาชาดปัจจุบันนี้ใครเป็นผู้ดูแลบ้าง
อืม อืม อ่า
และไปบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องประชาชนชาวไทยมาโดยตลอดนี่ก็จะเห็นนะครับให้รู้จักว่าที่มาที่ไป
ให้รู้จักนะที่มาที่ไปของสภากาชาด ครับ
ผมเข้าใจง่ายๆคือ องค์กรนี้สภากาชาดนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นกลางไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครแล้วก็พร้อมที่จะไปดูแลทุกหมู่ทุกเหล่าที่จะเกิดขึ้นนะครับอันนี้คือห้องแรกนะครับห้องที่2เราเรียกว่าห้องอบอุ้มประชา
อืม อืมอืมครับ นี่ครับคือห้องนี้นะครับผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าอยากให้มาชมจริงๆเพราะเดินเข้าไปตรงเบื้องหน้าของท่านจะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระราชินีพันปีหลวง
พระราชินี
เด่นเป็นสง่าอยู่เลยใช่ไหม
ครับ ครับครับ
แล้วก็ในห้องนี้เล่าเรื่องอะไรฮะ
ก็เป็นนิทรรศการภาพถ่ายนะครับพร้อมเนื้อหาพระราชประวัติ
อืม อืม
พระราชกรณียกิจในฐานะองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยแต่มันมีหลักอยู่ง่ายๆก็คือว่าห้องนี้ อย่างที่เรียนว่าสภากาชาดไทยช่วยทุกคนช่วยทุกเชื้อชาติถ้ามีความขัดแย้งก็ฝ่าย ซ้ายฝ่ายขวาอะไรก็พร้อมช่วยเหลือหมดทุกชาติศาสนาตามหลักสากล
อืม ครับอืม
หลักสากลของกาชาดมีอยู่7ข้อที่ท่านต้องเข้าใจ
ครับ อืม
ต้องทราบนะครับก็คือว่า1คือเรื่องดำเนินการเพื่อมนุษยธรรมนะครับ
อืม
2คือไม่เลือกปฏิบัติไม่ว่าเป็นใคร
อืม อืม
ฝ่ายไหนหรืออย่างไรก็แล้วแต่
ครับ
อันที่3คือความเป็นกลางอันที่4คือความเป็นอิสระไม่ได้ขึ้นตรงกับใครไม่มีใครมาบังคับอะไรให้ได้
อืม ครับ อืม
แล้วอันที่4ที่สำคัญมากคือบริการด้วยจิตอาสาจิตอาสาคือพร้อมให้พร้อมดูแลนะครับและความเป็นเอกภาพและสุดท้ายก็ความเป็นสากลสภากาชาดไม่ใช่มีเฉพาะประเทศไทยมีทั่วโลกและมีเหตุการณ์อะไรวิกฤตต่างๆเนี่ยองค์กรเหล่านี้ซึ่งของไทยประเทศไทยเราก็เป็นสมาชิกองค์กรนี้อยู่ด้วยก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืม อืม ครับ นี่เพียงแค่ห้องที่สองนะฮะ
บางคน อาจจะยังงงๆว่าเอ๊ะฟังครั้งแรกห้องแรกคือสดุดีสภานายิกาห้องที่ 2คืออบอุ้ม
<chuckles> อา ประชา
ห้องอบอุ้มประชาห้องที่3คือดุจสายทิพย์ธาราแต่ห้องที่4ปกปักรักษาห้องที่5คือคู่บุญบารมีจักรีเกิกฟ้านะครับ
อา ครับนะโดยเฉพาะห้องที่5ครับผมอยากให้ท่านนั้นต้องไปตามรอยถ่ายรูปนะ
ครับ ใช่ใช่
เพราะว่าห้องที่5นี้เป็นห้องที่จุดแสดงภาพจำลองของพระมหาธาตุณพระเมธิดลณนพพลภูมิสิริ
ครับ
องค์พ่อและองค์แม่นี่ครับตรงนี้ครับที่ทีมงานเอาภาพขึ้นมาเนี่ย
ครับเป็นจุดถ่ายภาพ
นั่ง นั่งถ่ายภาพนะฮะแล้วก็เหมือนที่จริงเลยอืม
ครับ เมื่อวานมีพี่น้องประชาชนหลายคนเข้าไปเดินชมแล้วก็มีท่านผู้บัญชาการทหารบก ท่านปลัดกระทรวงกลาโหมเข้าไปชมท่านก็ชื่นชมว่าโอ้โหเป็นธีมที่ตรงกับ
อืม
ของพระองค์ท่านแล้วไปนั่งถ่ายตรงจุดนั้นคล้ายๆกับเป็นหินอ่อนของพื้นที่จริงมีสะพานแล้วก็
เออเออ เออ
สวยงามมากเหมือนถ้าใครไม่มีโอกาสไปก็ไปที่จริงอยากให้ไปตรงนี้แล้วก็
ครับ อยากให้ไปนะ ครับแล้วก็ห้องนี้ครับเดินออกมาปุ๊บก็จะเห็นพระมหาธาตุจำลอง
จำลองใช่พระมหาธาตุจำลอง
นะด้านนอกนะครับเนี่ย
แล้วจะรู้ที่มาว่า30ปีสร้างอย่างไรพี่น้องชาวไทยรวมพลังกันผมว่าดอยอินทนนท์สูงมากแค่สร้างให้ได้นี่ก็ยากมากแล้ว
อืม <chuckles> เออใช่นะ
ผมทราบว่าประวัติการก่อสร้างเนี่ยยากมากกว่าจะขนวัสดุขึ้นไปกว่าจะสร้างกว่าจะสำเร็จนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจและเป็นของประชาชนชาวไทยทุกคน
ใช่แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวในเขต
และก็เป็นของชาวโลกนะเป็น
เป็นแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหารที่ท่านสามารถไปเที่ยวได้นะโดยเฉพาะยิ่งปีใหม่ใกล้ๆเนี่ยนะครับนะที่ดอยอินทนนท์
ใช่ครับ ครับผม ครับไปเชียงใหม่ ต้องไปที่นี่นะครับนี่คือสิ่งที่เป็น
ถ้าไปที่นี่นะฮะ ครับ
จุด destination ที่จำเป็นนะครับ
ครับอ้าวท้ายที่สุดนี้ครับนะอยากจะฝากอะไรเชิญชวนให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปชมงานกาชาดนะครับประจำปีนี้แล้วก็อย่าลืมแวะเวียนมาที่บูธของกองทัพอากาศครับ
ครับอยากจะเรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ได้ยินเสียงผมอยู่เนี่ยนะครับในห้วงนี้11วันนี้นับตั้งแต่วันที่8ไปเนี่ยครับก็ขอให้หาโอกาสว่างและไปเยี่ยมชมร้านสภากาชาดร้านไหนก็ได้ครับที่ท่านเข้าไปและจับจ่ายใช้สอยหรือเงินบริจาคที่ท่านให้กับงานกาชาดในปีนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เป็นต้นทุนสำหรับบำบัดทุกข์บำรุงสุขพี่น้องประชาชนและใช้ประโยชน์กับ ทุกองค์กรทุกกลุ่มที่เกี่ยวข้องถ้าท่าน คิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือของบูธกองทัพอากาศได้รับรางวัลด้วยนะครับเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจของข้าราชการกองทัพอากาศทุกคนพวกเราร่วมกันออกแบบพวกเราร่วมกันทำท่านทราบไหมครับ30วันก่อนจะเป็นร้านนี้เนี่ย
ครับ อืม
กำลังพลของกองทัพอากาศประมาณ150 คนเข้าไปตั้งแต่เช้ายันเย็นเช้ายันเย็นจนกระทั่งสร้างสรรค์
อืม
ร้านค้าร้านนี้ขึ้นมาเพื่อพวกเราทุกคนเพื่อพี่น้องประชาชนก็อยากจะเชิญชวนไปได้ที่สวนลุมพินีนะครับไปรถไฟฟ้าก็ได้ไปรถเมล์ก็ได้คุณดู
อืมที่สวยงาม อืม ครับ กี่วันครับ
11 วัน
11 วันตั้งแต่วันที่8ถึง18ใช่ไหม
11 วันนะครับ 8 ถึง 18ครับผม
ครับตั้งแต่ 10 นาฬิกาจนถึง4 ทุ่มนะครับนะ
ใช่ครับ 4 ทุ่มวันสุดท้าย5 ทุ่มและวันสุดท้ายที่สำคัญก็คือว่าจะออกสลากกาชาดซึ่งเป็นไฮไลท์สลากกาชาดจะมีรางวัลใหญ่เป็นรถเบนซ์เป็นรถ
วันสุดท้าย5 ทุ่ม ได้ อืม อืม
EV
ครับ
ของกองทัพอากาศนะครับท่านซื้อได้ทุกบูธมีหมดเป็นสภากาชาดอันนี้เป็นสำคัญมากสลากเนี้ย
ก็ร่วมลุ้น ครับ อ่า อืม
ก็จะเป็นสลากที่ชิงโชคด้วย ให้โชคด้วยแล้วก็จะเป็นการสมทบทุนในการที่จะ
ครับ
นำเงินรายได้นี้ทุนเกล้าด้วยครับก็ขอพี่เชิญชวนไปร่วมงานกันครับ
ครับ โอ้โหครับ ผมสรุปอีกทีนะฮะก็เชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมสร้างกุศลลุ้นโชคไปกับกองทัพอากาศแล้วก็อย่าลืมนะครับไปเยี่ยมชมบูธนิทรรศการท่านจะมีบรรยากาศเปรียบเสมือนสวรรค์บนบ้านเมฆที่อยู่ที่ดอยนนท์จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ทำไมเป็นสวรรค์เพราะว่าตรงบริเวณสะพานเราจะมีเป็นแบบคล้ายๆเป็นหมอกเป็นไดไอซ์ขึ้นมา
เอา พี่ มีวิวสะพานที่พี่ไปถ่ายมาไม่ใช่เหรอที่เห็นพระจันทร์น่ะ
ใช่ครับ ใช่กลางคืนถ้าตอนเย็นไปเนี่ยเราเดินมองผ่านสะพานปั๊บมีพระธาตุสององค์องค์พ่อองค์แม่ตรงกลางจะมีพระจันทร์
อ่า
เหมือนพระจันทร์แล้วเราจะบรรยากาศครึ้มๆนิดนึงบรรยากาศสวยงามมาก
คือไฟกลางคืนจะสวย
ครับ ไม่ได้สร้างบ่อยๆและจะไม่มีอีกแล้วเพราะครั้งนี้คือประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่ง
โอ้โห แต่สายเซลฟี่เนี่ยผมว่าไม่ควรพลาดนะมีมุมที่สวย
ที่จะผ่านเข้ามา ไม่ควรพลาดใครไม่ได้ถ่ายภาพนี้ถือว่า
มาไม่ถึง
ท่านเอาท่านไม่ทัน
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่โกครับเวลาหมดพอดีเลยครับขอบคุณครับโอกาสหน้าคงได้คุยกันใหม่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับนะแล้วกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าครับ
โลกหมุนให้เรามาใกล้กันโลกหมุนให้เรามาใกล้คุณ เพราะโลกหมุนอยู่ทุกวันเรื่องราวดีๆมีมากมายพวกเรานั้นพร้อมจะแบ่งปัน Air Force Today.